อ๋อใช่ค่ะโอเคค่ะ
ฝากดอกไม้ นานาพันธุ์ฝากความฝัน อันสูงค่า ฝากรอยยิ้มและน้ำตา ที่หลั่งมา จากหัวใจ ฝากสายรุ้งที่แพรวพราวฝากแสงดาวอันแสนไกล เป็นบทเพลงอ่อนหวาน เป็นสายทานอ่อนไหว ฝากรักหวานละไม มอบให้เธอ ให้เธอ ก้าวไป อย่าไว้วัน จุดหมายร่วมกัน เราฝันใฝ่ ให้โลกนี้งดงามเกิดความสุขสดใส มีรอยยิ้มความเข้าใจ ให้ทุกคน ปลูกความฝัน อันยิ่งใหญ่ แด่ดวงใจ ทุกดวง จุดไฟรัก ให้โชติช่วงดับไฟลวงเล่ห์มายา โลกสวยด้วยน้ำใจ เป็นรักใหม่เราขึ้นมา คืนนี้ถ้าเธอหนาว ร่วมพิงดาวบนฟ้า จากรักจากศรัทธา ของเรา ให้เธอ ก้าวไป อย่าไว้วัน จุดหมายร่วมกัน เราฝันใฝ่ ให้โลกนี้งดงามเกิดความสุขสดใส มีรอยยิ้มความเข้าใจ ให้ทุกคน ปลูก ความฝัน อันยิ่งใหญ่ แด่ดวงใจ ทุกดวงจุดไฟรัก ให้โชติช่วงดับไฟลวงและมายา โลกสวยด้วยน้ำใจ เป็นรักใหม่ เราขึ้นมา คืนนี้ถ้าเธอหนาว ร่วมพิงดาวบนฟ้า จากรักจากศรัทธา ของเรา คืนนี้ถ้าเธอหนาว ร่วมพิงดาวบนฟ้า จากรักจากศรัทธา ของเรา
สุปฏิปันโน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมส
มาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวก พรหมจาริสุปรากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินัง
ต่อไปจะกราบ กราบไหว้บูชา พระบรมธาตุแก่งสร้อย
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ยถึงแล้ว อ้าว บันไดมันห่างไง
มีอุทธรบันไดมันห่าง
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี
จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงแล้วพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรั
ด้วยความรั
ก ด้วยภักดี
ก ด้วยภักดี จะขอตามรอยของพ่อ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
จะขอตามรอยของพ่อ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรัก
ด้วยความรัก
ด้วยภักดี
ด้วยภักดี
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป